สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องหญิง YouTube นะคะ ค่ะหญิง YouTube สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเมื่อนี้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมสวนหลังบ้านจ้า มาเบิ่งผักทั้ง ทั้งงามทั้งบ่งามปะปนกันไปจ้า หน้าฝนก็จะเริ่มเบิดหน้าหนาวก็จะเริ่มมา ก็สิเป็นเริ่มได้ปลูกผักปลูกมีใหม่แล้วเด้อจ้า ต้นบักฮุงอยู่ในช่วง ฝนตก ฝนตกช่วงนี้ฝนตกติดต่อกันค่ะต้องเบิงค่ะนะให้ หน่วยดกอยู่จ้าแต่ว่า ต้นน้อยๆเรียวๆยอดตรงยอดก็เริ่มเหลือง ก็เลยสิมาดูแลบำรุงเมื่อกี้นี่ฝนมันตกบ่อยเกินไปแล้วก็ เนี่ยอีกมาเบิงในพื้นที่หนึ่งคือกันจ้านี่เห็นบ่ มะละกอ ค่ะนี่ หากลอยขึ้นเลยจ้าหากขาด เนี่ย หากนี่ เนี่ย ค่ะก็สิเป็นหากลอยๆหากขาดออกเบิดเลยจ้า เพราะว่าน้ำมันเซาะ เซาะดินออกไป เนี่ย มื้อนี้ก็สิมาทำการทำความสะอาดแล้วก็สิเอาดินมาถมกลบ เพื่อที่จะเฮ็ดให้ต้นมะละกอมีอายุยืน ต้นนี้คือกันจ้านี่เป็นหน่วยดกเลยพุ่นนะ หน่วยดกเต็มต้น ค่ะ เองปลูกแนวนอนเพื่อจะให้ต้นมะละกอต้นนี้เป็นต้นเตี้ยค่ะ แต่บังเอิญกะโดนฝนตกใส่แล้วก็ หากบักฮุงก็เลยลอยก็เลยเฮ็ดให้ต้นเอียงก็เลยรับน้ำหนักบ่ค่อยได้ค่ะ ก็เลยได้ไม้น้อยๆมาค้ำไว้ก่อนเนาะจ้าหน่วยกระดก ให้ผลผลิตเต็มที่ค่ะ ค่ะปลูกไว้ไม่อยู่ไม่กินเนาะจ้ามื้อนี้พามาเยี่ยมชม สวนหลังบ้านกำลังหกเบิ่งบักพริกจ้า ก็สิได้มาดูแลบักพริกนี่รุ่นนี้ก็คือเสื่อมโทรมไปแล้ว ค่ะมันเป็นช่วงที่ฝนตกเมื่อกี้นะจ๊ะ ตอนแรกเนี่ยหน่วยดกดกค่ะนี่หกอยู่ค่ะ ใบผักชีฝรั่งผักชีไปเรื่อยค่ะกระชายเนี่ย พริกค่ะ อีกจักน้อยพริกสิแพงค่ะเนี่ย พริกปลูกผสมผสาน พริก ค่ะ เออเนี่ยเสาวรส ค่ะเดี๋ยวก็อันนี้ก็คือเสาวรสนะจ้า เสาวรส เป็นตลอดเป็นแต่เดือน พฤษภาค่ะรอบแรกได้กินลูก ติดลูกหน่อยช่วงพฤษภา ช่วงนี้ก็เป็นลูกเยอะนิดนึงได้กินมาตลอดจ้า เสาวรสค่ะ สงสัยในรอบนี้คงสิได้ลืออยู่บ้างเพราะว่าเบิ่งข้างของเสาวรสของอาอิงนี่ รู้สึกว่าจะเสื่อมโทรมไปค่ะ สับปะรดค่ะ พอได้อยู่ได้กินนะจ้า เป็นหน่วยต้องลองตั้งแรงค่ะ หลวงร้นลงมาให้ได้กินเนาะจ้านี่ ค่ะ นี่เป็นลูกให้ได้กินนะคะ ค่ะ อ้าว ค่ะ เมื่อนี้พามาเยี่ยมชมผลไม้ในสวนเนาะจ้า ตรงนู้นก็เป็นต้นมะนาว ต้นมะตองจ้า ถึงฤดูกาล ของผลไม้แต่ละชนิดก็ได้กินชนิดนั้นเนาะจ้า ปลูกไว้ มีอยู่ไม่กิน ช่วงนี้กะแก้วมังกรก็ได้ลงคลิปไปอยู่จ้า ช่วงที่ ได้เก็บผลผลิตเยอะๆ ช่วงนี้ก็เป็น ปลาปลายมาล้อมมาแหลม พอได้อยู่ได้กินจ้า สับปะรดค่ะ เป็นซ่อนขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เป็นซ่อนมาเรื่อยๆ นี่ โอ้โห เนี่ยค่ะ สับปะรดค่ะ ตรงนี้สามลูกเลยค่ะ สามสี่ลูก สี่ลูกห้าลูกเลยค่ะ สับปะรด ค่ะ ค่ะ ให้กินเรื่อยๆ สับปะรดก็เป็นยาค่ะ พาชมค่ะ พริกค่ะ ช่วงนี้ฮกเลยค่ะ เมื่อนี้ช่องอิง YouTube ก็เลยสิมาทำความสะอาดเด้อจ้า เนี่ย ในการดูแลพริกค่ะ ช่วงฝนตก ฝนตกหลาย พริกอะ เป็นหน่วยให้ได้กินตลอดค่ะ ปลูกไว้นานแล้วจ้า แต่ก่อนเนี่ยใบเขียวงาม แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกหลาย ใบเหลืองแต่ว่าก็ให้ ผลผลิตได้ดีอยู่จ้า เป็นหน่วยให้ได้เก็บกินอยู่ ค่ะ ยังบ่ทันได้มีการบำรุงอีหยังเลยจ้ะ ปลูกตั้งแต่หน้าแล้ง เกินมาถึงฤดูหน้าฝน หน้าฝนก็จะผ่านไป ก็จะมาเริ่มในหน้าหนาว มักปลูกจ้า มักปลูกทุกอย่างค่ะ อันนี้นี่มะเขือ ไอ้มะเขือ มะเขือเปราะก็ตัดแต่งกิ่งใหม่ค่ะ นี่ ห้อยตัด ต้นเก่าแก่ โดนแล้วจะลงหลายคลิป เอ่อ ลงคลิปไปสองสามรอบแล้วค่ะ ลงบ่อยๆก็มีแต่ต้นเก่าเนาะจ้า ก็เลยบ่ได้ลงนี่เห็นมันกำลังเป็น ติดดอกออกลูกอีกค่ะ มื้อนี้ก็สิมาบำรุงด้วย ปุ๋ยหมักที่เราทำเองค่ะ <laughs> เนี่ย อันนี้ก็ ผักกุยช่าย สิได้รื้อปลูกใหม่ค่ะ ต้องตัดกินเรื่อยๆค่ะ นี่มะม่วงหาวค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโหก็ยัง มาล้อมมาแลมค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโหค่ะ อันนี้เป็นต้นยาสมุนไพรกระว่านฮอกค่ะ นี่แหละจ้าสิเอาปุ๋ยตรงนี้แหละ ปุ๋ยดิน ที่ได้ เฮ็ดผสมผสานก็คือการได้หญ้าเสียหญ้าค่ะ เสียหญ้าก็เอามากองเนี่ย ตรงนี้เมื่อนั้นได้ อ่า เสียหญ้าไว้ก็เอามากองร่วมกันไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมาตักตรงนี้ไปใส่พืชผักเราก็ เอามาหมักต่อไปอีกเลยค่ะ นี่มีมะเขือ มะเขือตัดแต่งกิ่งใหม่หมดเลยค่ะ กำลังออกดอกนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่ผักปังค่ะ ผักปังยอดใหญ่ค่ะ ผักปังยอดใหญ่ กำลังหยอดกระโดกกระเดออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น นู่นต้นผักหวานค่ะ ผักหวานป่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโหระพา เดี๋ยวต้องมาตัดแต่งกิ่งใหม่หมดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นป่ากระเจียว ค่ะ ป่าดอกกระเจียว กระเจียวก็สามารถตัดแต่งกิ่งได้ด้วยจ้า เนี่ย เขาสิตัดออก เพราะว่าต้นมันสูงต่อไปนี่ก็สิเป็นลงหัวของ ต้นกระเจียวหวานนะคะ ก็สิมาตัดออก เพราะว่าสิบ่ได้หกค่ะ เบิ่งกระชาย กระชาย อันนี้ก็เห็นบ่บักฟักค่ะ ฟักแฟง ฟักแฟงนะคะ ฟักแฟง นี่ฟักแฟงค่ะ ฟักแฟง ฟักแฟงค่ะ เนี่ย นี่กำลังเป็นลูกเล็กอีกนะคะ ฟักแฟงค่ะ เห็นไหม ค่ะ นี่ฟักแฟงลูกเล็ก กำลังจะเป็นลูกเล็กอีก นี่ไงมะเขือ มะเขือตัดแต่งกิ่งคือกันจ้า เห็นไหม ปลูกแค่เดียว ตัดออกไปเลยค่ะ อันนี้ก็ผักกระแยง ผักกระแยงค่ะ อันนี้ผักแพรวค่ะ ผักแพรวเก็บกินเรื่อยๆค่ะ โหระพาเด็ดกินเรื่อยๆค่ะ ไป ค่ะ อันนี้พริกไทยค่ะ ค่ะ อันนี้โอ้ยเนี่ยค่ะ พริกไทย พริกไทย ก็มีกินตลอดค่ะ อันนี้พริกไทยนะคะ พริกไทยเม็ดค่ะ เอาไว้ทำผัด เวลาต้องการก็มาเก็บเอาอยู่ใน ต้นแบบนี้ละจ้า ต้องการเมื่อไรก็มาเก็บเอา ไปทำปรุงอาหารค่ะ อันนี้บอน บอนหวานเอาไปแกงได้ แกงแต่ใบยะนางแซ่บค่ะ แน่ อันนี้ผู้ค่ะ ผู้เคี่ยวหมาก ผู้บานเฮ้านะจ้ะ ก็ ปลูกไว้ มี มีอยู่ มีกิน มีใส่นะจ้ะ พลู อันนั้นก็อินทผลัมค่ะ นู่นล่ะ ต้นมัลเบอรี่ อ้าว กล้วย ค่ะ กล้วยนะคะ กล้วย นี่ก็มานี่นะคะ อันนี้ก็เป็น สมุนไพร ค่ะ นี่อันนี้ก็มี ใบเตยใบเตยใบเตยเตยหอมปลูกไว้ค่ะ ขนุนเริ่มโตแล้วค่ะขนุนเริ่มโตแล้วนะคะ นี่ค่ะค่ะ แตกหน่อออกเรื่อยๆค่ะค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ โอ้อันนี้ก็ต้นลิ้นกี่ค่ะต้นลิ้นกี่ปีนี้ได้กินแล้วด้วยจ้าต้นลิ้นกี่ค่ะ อันนี้สาคู สาคูไทยค่ะสาคูไทยนะคะ อันนี้ ทองพันช่างค่ะ เป็นยาสมุนไพร ป้องกันเชื้อรา ต้านมะเร็งค่ะดีค่ะ ปลูกเลย ค่ะ อุ้ยตรงนี้ก็มีฟักอีกแล้วอันนี้กระชายป่ากระชาย แต่ก่อนปลูกเคลค่ะอยู่ตรงตรงนี้แหละค่ะที่นี่ก็เป็นป่ากระชายแล้วจ้ะ อันนี้ก็ฟ้าทลายโจรค่ะ นี่ฟ้าทลายโจรนะจ้า ห้อยเด็ดไป เป็นยาเห็นไหม ไปต้มกินไปทำสบู่ค่ะฟ้าทลายโจรค่ะ ว่านหางจระเข้อยู่ตรงนี้ก็มีค่ะ ในเมื่อนั้นค่ะ ค่ะเมื่อนั้นมาปลูกมัน ค่ะอันนี้ก็คือมาปลูกมันเมื่อนั้นจ้าได้มาทำความสะอาดอยู่ในช่วงหนึ่งนิดนึงค่ะ แป่นไปนิดนึงค่ะในต้นผักหวานกำลังแตกยอด เออเดี๋ยวเนี่ยผักหวานป่า ค่ะ เสียงรบกวนจักหน่อยค่ะกำลังหาเสียงนายกอบต จะเรียกตั้งอบตจ้า โอ้ผักหวานกำลังแตกยอดใหม่ค่ะต้นเล็กนะคะ กระเจียว อันนี้ ต้นผงชูรสใบชะยา อันนี้ก็ใบเชื้อพูค่ะผักอีเลิศบ้านเฮาจ้า เห็ดแกงออมแซ่บแซ่บจ้า ค่ะเมื่อนี้ช่องอิง YouTube พาท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมสวนหลังบ้านแบบหกๆไปก่อนนะจ้าเดี๋ยวฮันนี่ก็สิได้ทำความสะอาดต้อนรับฤดูกาลปลูกพืชผักช่วงฤดูหนาวเนาะจ้าเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่นะจ้า มาสิมีผักอีหยังน้อทำความสะอาดแล้วปลูกไว้ให้ได้อยู่ได้กินได้ทานจ้าลาไปก่อนนะจ้าขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมช่องอิง YouTube มาตลอดนะจ้า ขอให้โชคดีไม่ใช่ตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า